ให้มันเรียวๆเลยนะคะคุณหมอ
ได้เลยค่ะ
แล้วมีใบรับรองไหม มันจะเห็นผลใช่ไหม
เห็นผลแน่นอนค่ะ เดี๋ยวผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
แล้วมันจะปลอดภัยใช่ไหม
เออ แก ฉันว่า แกไปฉีดหน้าดีกว่า
ทำไมอ่ะ
หน้าแกบานมาก
อุ้ยทำไมหน้าฉันมันบานแบบนี้อะแกทำไมเพิ่งมาบอกไงฮะ หาหมอ หาคลินิกที่มันราคาถูกหน่อย
ได้ฉันมีแนะนำนี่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 หมอดารับปรึกษาความงามเคลื่อนที่โปรโมชั่น 3,000 บาท
3,000เอาเลยแกโทร
โทรเลยไหมโทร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 
เร็วๆเลยนะแกเดี๋ยวพี่ฉันมา
สวัสดีค่ะ หมอดาใช่ไหมคะ เออ จะฉีดหน้าค่ะ อ๋อ วันนี้ว่างใช่ไหมคะอู้ดีเลยค่ะ มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวส่ง location ให้นะคะ ค่ะ
โอเค
ค่ะ เจอกันค่ะ เดี๋ยวเขามา เดี๋ยวหมอมา
อะไรหมอดาอะไรฉีดหน้าอะไร
เออ
ฮะ
เดี๋ยวเขามา
ก่อนนะแกก่อน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายนะแก
เออบาย
อะไรเนี่ยจะฉีดหน้าอะไร
ก็สีหน้าเฉยๆ
แล้วยังไปฉีดที่คลินิกแล้วมันจะน่าเชื่อถือไหมอะ
โอ้ยสมัยนี้ใครเข้าไปคลินิกกัน หมอเขามาบ้านกันหมดแล้ว หมอมาพอดีเลย <laughs> คุณหมอคะ เอาให้มันเรียวๆเลยนะคะคุณหมอ
ได้เลยค่ะ
แล้วมีใบรับรองไหม
มีสิคะ
แล้วทำไมไม่ไปฉีดที่คลินิก
ก็สมัยนี้น่ะ การเป็นหมอเคลื่อนที่มันสะดวกสบายกว่าไงคะคุณพี่
เอาเลยค่ะคุณหมอไม่ต้องพูดเยอะแล้วนะคะ
แล้วตัวยามีมาตรฐานไหมที่จะฉีดเข้าหน้า
มีสิคะ ของหมอดาเนี่ย ของดีทุกตัวค่ะ
โอ้ยพี่จะได้ฉีดหน้าไหมเนี่ย หนูเรียกหมอมาบ้านเอง หนูอยากฉีดที่บ้าน เพราะว่าไปฉีดที่คลินิกเนี่ย เดี๋ยวคนอื่นรู้ว่าหนูฉีดหน้าเข้าใจไหมโอ้ย
ก็ตามใจแกแล้วกัน
อะไร คุณหมอคะ ฉีดไปเลยนะคะ ถ้าไม่เรียวเนี่ย เอาหลายๆเข็มก็ได้นะคะ ทนได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ฉีดกับหมอดาเนี่ย รับรองว่าเลิศค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
เอาเลยค่ะคุณหมอ อยากหน้าเรียวแล้วค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
มันจะบวมนิดนึงใช่ไหมคะ
โอ้ยเป็นเรื่องปกติค่ะอ๋อไม่ต้องตกใจนะคะ สัก 1-2 วันเนี่ยมันจะบวมๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนั้นสัก1อาทิตย์เดี๋ยวก็หายค่ะ
ตอนนี้มันตึงนะคะ ตึงมาก
เป็นปกติค่ะ
งั้นเดี๋ยวยังไงไปเก็บตังค์ที่พี่ชายหนูแล้วกันนะคะ
เสร็จแล้วค่ะคุณพี่
มันจะเห็นผลใช่ไหม
เห็นผลแน่นอนค่ะ เดี๋ยวผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
แล้วมันจะปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัยสิคะ หมอดาสักอย่างรับประกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าอยากฉีดหรือว่าทำตรงไหนเพิ่มเนี่ย ติดต่อหมอดาได้เลยนะคะ
จะพวกโง่ อืม ใครอะบอกว่าหนู ปวดตรงเนี้ย
มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละฉีดอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ย เฮ้ยหนูทำไงเนี่ยแล้วงานพรุ่งนี้อ่ะ
เราจะให้ฉันทำไงอ่ะ
เฮ้ย
ก็อยากฉีดเองอ่ะ
ก็มันดีเลยไม่เห็นหรอหน้าเล็กลงเนี่ย
เล็กลงตรงไหนเหมือนเดิม
แต่หนูปวดนะ ทำไงดีเนี่ย พี่อย่าช่วยหนูเลยช่วยหนูคิดเลย
นวดให้ไหม
นวดเอาโอ๊ยเจ็บ
กินยาไหม
ยาอะไรอ่ะ
แก้ปวด
อืมสักเม็ดสองเม็ดก็ยังดี โอ๊ยทรมานมากเลย จะเป็นอะไรไหมเนี่ย เฮ้ย
อืมก็ไปไง แล้วก็ไปต่อที่ห้องเหรอ บ้า <laughs> ฮะอะไร อะไรลิสาเป็นไร
หน้าหนู มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ลีแกใจเย็นๆ ต้องเป็นที่แกไปฉีดมาแน่เลยอ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ หนูต้องทำยังไงอ่ะ โอ๊ยหน้าหนูเสียหมดเลยอ่ะ
เอางี้ แกมีเบอร์ติดต่อมันไหม อีหมอดานั่นน่ะ
มี
ขอหน่อย พอแล้วไม่ต้องร้องมานี่ ไป ไม่เป็นไรลิสาเดี๋ยวพี่จัดการเอง
เดี๋ยวสิคะ
แกรู้ใช่ไหม ที่ฉันลากแกออกมาเนี่ย คือฉันยังไว้หน้าแกอยู่ ที่ไม่แฉแกอยู่ในร้านอะ
คุณพูดอะไรของคุณ น้องคุณอะไปทำศัลยกรรมกับหมอคนอื่น
น้องฉันไม่ได้ทำกับหมอคนอื่น
หรือไม่นางก็อาจจะกินอะไรผิดปกติมา
ไม่ได้กิน แกใช่ไหมที่เป็นหมอกระเป๋าเถื่อนที่เขาคุยกันในพันทิปอะ
ไม่ใช่ฉัน
ใช่ไหมครับคุณตำรวจ
ไม่ใช่ฉันนะ ไม่ใช่ฉัน
ขอบคุณนะครับคุณสาลี่ ที่พาผมมาพบผู้ต้องหา
ไม่ใช่ฉัน
ถ้าไม่ใช่ ขอดูใบอนุญาต ด้วยครับ
วันนี้ไม่ได้เอามา
ถ้าไม่มีก็เชิญโรงพักครับ
อุ้ยก็บอกว่าวันนี้ไม่ได้เอามาไง ไม่ใช่หมอเถื่อนนะ ฉันบอกคุณได้ดีคุณนะจริงนะ
จำไว้นะอีลิสา เฮ้ย
จักจัดแต่งเสริมเพิ่มนั้นไม่ผิด แต่ควรคิดให้รอบคอบกอประสาน จ่ายเงินน้อยแต่ความสวยมิยาวนาน ไม่ถึงกาลต้องเริ่มใหม่ไกลกว่าเดิม